มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งนก ห้าเดือนยี่สิบเจ็ดมื้อครับผม ห้าเดือนกับอีกยี่สิบเจ็ดวัน นกสายต่อดินผมครับผม มื้อนี้อยากให้พี่น้องเห็นว่า นกในสายของผมนี่มันเป็นแบบใด นี่ตัวนี้ คือเสียงกลางไปใหญ่ครับผม เสียงกลางไปใหญ่ ลายสนับปีกกระซ้ำพี่น้องเห็นนี่แหละครับ ลายสนับปีกเอ้ย ตัวนี้เขาที่มีพิเศษอยู่ก็คือว่า พี่น้องสังเกตลายโตเขาครับ ลายโตเขา ลายคอเขา มีพิเศษหลายอย่างครับผม ที่พิเศษที่พิเศษสุดๆของเขาเลยก็คือ สังเกตตาเขาครับผม สังเกตเบื้องตาเขา ตาที่ดำทั้งสองข้างครับผม ตาดำทั้งสองข้าง ลายคอหนาดีครับ ลายคอ หนา แล้วก็ เป็นนกแบบที่ว่า พ่อแม่สายต่อเลยนะครับตัวนี้ สายต่อโดยตรงเลย โอ้ย คือนกเขา ยังบ่ทันนิ่งครับผมยังบ่ทันนิ่งดี เพราะว่าผม บ่ได้ เอาขึ้นกรงครับผม เพิ่งเอามาขึ้นกรง เพิ่งแยกออก ได้บ่ถึงอาทิตย์ครับผม ผมเห็นเขาคู่เขาขันเริ่มไล่คู่ไล่ตีหมู่แล้ว พี่น้องเบิ่งเอาครับ มีดีครับมีดีตัวนี้มีดีที่สุดเลยที่ที่ผมคัดไว้มี มีตัวนี้ครับผมที่พานที่ว่าพานผมเลย ครับผม นี่คือต้นโตของเขาครับ อยากให้พี่น้องเห็นว่าในสายของผมนี่เป็นแบบใด นี่แหละครับในสายที่ว่าที่เด็ดของผมตัวหนึ่ง ตาดำครับมีพิเศษคือเขาตาดำทั้งสองข้าง พี่น้องเบิ่งเอาครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งชัดๆครับผม ตาของเขาคือสีดำทั้งสองข้างเลย
ดีนะย่าปลูกไม่เป็นน้ำเขาหาว่าน้ำ
นกมันถ่ายยากจักหน่อยครับพี่น้อง มันยังบ่ทันนิ่งปานใด ตาดำเขาเอิ้นอิหยังก่อนล่ะนิลการ ผมบ่เข้าใจหรอกครับ ผมรู้แค่ว่า ตัวนี้คือตัวที่ผม คิดว่าน่าจะดีและน่าจะหมานที่สุด